คลิปนี้จะทำให้คุณหิว
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นจากเพจ Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ อายุ 24 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเฟิร์น Eat Around
อ๋อ ตอนนี้หลักๆก็จะมีพวกทำเกี่ยวกับ YouTube ค่ะ ก็คือทำทั้งในบ้านแล้วก็หลังบ้านทุกอย่างเลยออกหน้ากล้องด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีรับพวกงานรีวิวต่างๆค่ะ เป็นแบบ beauty food อะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ก็คือเรียนจบก็คือมาทำที่ Starvingtime เลยค่ะ คือตอนแรกเรียนจบไวเรียนจบประมาณ 3 ปีครึ่ง เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวครึ่งปีเราจะสบายแล้ว เพราะว่าแบบว่าเราอะเรียนแบบไม่มีวันหยุดเลยเนกอะป่ะแบบไม่มีปิดเทอมเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนก็รู้สึกว่าเบื่อ ก็เลยไม่รู้อยากทำอะไรอะไรเงี้ย แล้วคือตอนนั้นเป็นคนแบบชอบกินมาก ไม่ใช่ตอนนั้นตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ ก็เลยแบบลองหางานเกี่ยวกับแบบเขียนคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ย ก็เลยมาเจอที่นี่ว่าเขาเปิดรับสมัครพอดี ก็เลยลองส่งแบบว่าวิดีโอให้ลองแบบทดลองถ่าย ลองแบบลองรีวิวอะไรเงี้ย เราก็เลยลองส่งไปเล่นๆ แล้วก็ปรากฏว่าอ่ะไปสัมภาษณ์แล้วก็ติด น่าจะเป็นเรื่องภาพเรื่อง food shot การดึงดูดคนให้เข้าถึงอาหารให้มากขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเสน่ห์ของการทำแบบ food blogger ก็คืออันดับแรกคือเราต้องเลือกร้านก่อน คือมันจะมีหลายประเภท ก็คือจะเป็นร้านแบบร้านเดียว พวกร้าน retail หรือว่าเป็นร้านแบรนด์ แล้วก็จะมีรวมร้านเป็น1คอนเทนต์อะไรเงี้ย หรือบางทีก็จะแบบเป็นงานลูกค้า ถ้าสมมุติว่าเป็นงานธรรมดาเราก็แค่แบบว่า research ร้านติดต่อร้าน แล้วก็แบบหาข้อมูลพวกจุดเด่นของเขาเมนูที่ขายดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปติดต่อร้านว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายนะอะไรเงี้ย แล้วเราก็มีการเตรียมกล้องเตรียมของ แล้วเราก็ไปถ่าย ถ่ายเสร็จแล้วก็ฟุตมาลง แล้วก็ทำการตัดต่อ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องแบบ food shot เป็นหลัก ถ้าส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะเป็นความจริงใจอะไรเงี้ย เพราะบางคนเขาแบบดูเราเขาอยากรู้ว่าเอ้ยร้านนี้เป็นยังไงอร่อยจริงไหมอะไรเงี้ย แต่เราก็แบบคงไม่ได้สามารถไปพูดได้ว่าเฮ้ยร้านนี้ไม่อร่อยนะแบบอยากมากินอะไรเงี้ย ก็คือส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นวิจารณญาณของเขาด้วย เราก็มีสิทธิ์ได้แค่แบบชี้แนะเป็นแนวทางว่าเอ้ยร้านนี้มันอาจจะแบบติดหวานไปหน่อยนะ แต่ถ้าใครชอบกินหวานอาจจะชอบ หรือว่าแบบเฮ้ยถ้าใครไม่ชอบกินหวานอาจจะแบบว่าต้องบอกเขาแบบน้ำตาลน้อยนะหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมีวิธีที่แบบว่าพูดให้ร้านเขาไม่ได้ดูแย่จนเกินไปอะไรเงี้ยใช่ คือของเราอ่ะจะเป็นคนที่แบบกินก็คือกินกินจริงจัง ก็คือจะเป็นคนแบบกินคำใหญ่กินแบบไม่ได้ห่วงสวยอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนแบบหลายๆคนเขาจะบอกว่าเราเป็นคนแบบกินค่อนข้างอร่อย จุดเด่นก็น่าจะเป็นการที่แบบกินคำใหญ่กินอร่อยดูอร่อยอะไรเงี้ยเราทำกับเพื่อนอีกคนนึงเป็นคู่หูกันดูแบบเป็นเพื่อนเหมือนพาไปกิน ดูเป็นกันเองเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบพูดคำหยาบเราเป็นแบบกลุ่มวัยรุ่นตัวแทนกลุ่มวัยรุ่นนะที่แบบว่าจะพาเชิญชวนแบบไปลองชิมอาหารอะไรเงี้ยเวลาคนดูอาหารนะเขาก็อยากเห็นแบบ food shot เน้นๆอยากเห็นอาหารเต็มๆอะไรเงี้ยใน part ส่วนของอาหารนะเราก็ต้องมีให้เขาเยอะในปริมาณหนึ่งในคลิปอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าตั้งกล้องไกลๆแล้วก็กินกินคือคนดูมันก็ไม่เห็นอะไรนึกออกปะถ่ายเราก็ต้องมีfood shot นะมี pan รวมมีแบบว่าเจาะเฉพาะจานนะแบบมีช็อตกินเน้นๆอะไรเงี้ย คือส่วนตัวเราเป็นคนชอบกินอยู่แล้วไง ถ้าเราได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบอย่างเงี้ย มันก็เหมือนทุกครั้งที่เราได้ไปออกกองเหมือนไปร้านใหม่ๆอย่างเงี้ย เปิดใจให้ตัวเองว่าร้านนี้เราไม่เคยไปกินนะอะไรเงี้ย เป็นร้านดังๆ ถ้าเราไปกินเองเราอาจจะแบบไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปอะไรเงี้ย แต่อันนี้เราแบบว่าเราได้ไปรีวิวหรือแบบเขาเชิญเราไปอย่างเงี้ย มันก็เหมือนทำให้เราแบบเปิดประสบการณ์มากขึ้นอะไรเงี้ย ทำงานที่เราชอบมันก็ happy ค่ะ คืออันดับแรกก็คืออยากให้แบบกล้าที่จะลองทำก่อน เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ไม่กล้าไม่พร้อมอะไรเงี้ยแรกๆอาจจะทำแบบว่า production แบบธรรมดาไปก่อนก็ได้กล้องโทรศัพท์ตอนนี้มันก็ถ่ายได้อะไรเงี้ยอยากให้ลองทำไปก่อนลองแบบดูว่าเราอยากทำอะไรคอนเทนต์ไหนเป็นกระแสในช่วงนี้ควรที่จะกล้าที่จะเริ่มทำอย่าแบบว่ามัวแต่กลัวเพราะว่าถ้าเรามัวแต่กลัวเราก็ไม่ได้เริ่มสักทีค่ะก็ตอนนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเพจ Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะตอนนี้ใน Facebook ก็มีคนติดตามถึง4ล้านคนแล้ว แล้วก็ในส่วนของ YouTube ก็ประมาณ 300,000 เกือบ 400,000 แล้วนะคะ สามารถแบบว่าติดต่องานทางอีเมลมาได้นะใน Facebook เขาจะมีทิ้งอีเมลไว้อยู่นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากติดต่องานส่วนตัวมานะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ IG แพรพูนิเลยค่ะ สามารถ DM เข้ามาได้ค่ะ